สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาลองทำเจลล้างมือจากไฮดรอกซีเอทิลเซลลูโลสนะครับ หรือว่าผงสร้างเจล HEC เผื่อบางคนยังไม่เข้าใจในการ ผสมแล้วก็ส่วนประกอบนะครับ เอาง่ายๆ เดี๋ยวจะเริ่มทำจากน้อยๆ จะได้เห็นภาพนะครับ โอเค อุปกรณ์อาจจะบ้านๆหน่อยนะครับ พอดีที่บ้านไม่มีอุปกรณ์ทำพวกนี้เลยแหละ แต่จะให้ดู วิธีการผสมนิดนึง อันแรกเราใส่สีก่อน นิดเดียวครับ บางคนไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่อันนี้เราจะใส่สีฟ้าดูเข้มไปหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่เป็นไร อ่ะ ลองดูครับ อันนี้ผมทำกับน้ำประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ก็คือจะผสมก่อนในน้ำอุ่นครับ แล้วก็เตรียม แอลกอฮอล์อีก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เดี๋ยวลองผสมดู ขั้นตอนแรกก็คือเรานำผง HEC ครับ เราจะใช้ในการโรย ถ้าทำกับน้ำ ห้าสิบ ห้าสิบมิลลิลิตร เราจะใช้ HEC ราวๆ สามถึงห้ากรัมเท่านั้นครับ เราโรย แล้วก็ค่อยคนครับ คนให้เข้า พยายามโรยนะครับ อย่าใส่ จะ อย่า อย่า อย่าใส่ทีเดียวทั้งหมด นะครับ คนไปเรื่อยๆครับ บางคนทำแล้วเอ๊ะทำไมไม่เป็นเนื้อเจล เนื้อเจลไม่สวย เดี๋ยวผมลองทำให้ดูครับ โอเค ประมาณ ผมจะใส่ราวๆสักสามกรัมครับ นิดเดียวไม่เยอะ คนไปก่อนครับ เราใช้น้ำอุ่นราวๆเจ็ดสิบองศา แต่ก็ไม่ ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นนะครับ เอาพออุ่นๆ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่ ที อี เอ สังเกตขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นน้ำใส ผมก็คนมาสักระยะหนึ่งให้เข้ากัน ตรง ที ดี เอ เนี่ยใส่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของอัตราส่วนทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นผมจะใส่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดเท่านั้น อุปกรณ์ไม่ค่อยมีนะครับ นั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วก็สังเกตดูเวลาคน เนื้อจะเริ่มเป็นตัวเจลครับ พอเราใส่ ที อี เอ ลงไป แล้วก็จะใสขึ้น คนให้เข้ากันเลยครับ อีกสักนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่แอลกอฮอล์ นี่ผมใส่เป็นสองหยดกว่าๆสังเกตดูพอใส่ ที เอ ตัวปรับ ค่า พี เอช ตัวเจลจะเป็นลักษณะแบบ เหนียวข้นนะครับ นั่นแหละครับ ปั่นไปกัน คนให้เข้ากันครับ แล้วเราก็เตรียมแอลกอฮอล์ หนึ่งห้าศูนย์ ค่อยๆเทลงไปครับ ทีละนิด แล้วก็คนให้เข้ากัน ค่อยๆเทนะครับ ขั้นตอนนี้ นั่นแหละครับ จริงๆความหนืดขนาดไหนเนี่ย แล้วแต่เราชอบนะครับ บางคนชอบหนืดมากๆ บางคนชอบแบบคล้ายๆเป็นน้ำหน่อยๆ พอเราเข้าแล้ว ตัวเจลมันก็จะ เป็นลักษณะหนืดเหมือนเดิม ค่อยๆเทแล้วค่อยๆคนครับ สังเกตเนื้อเจลดูครับ มันจะเป็นแบบสวยๆใสๆละ น่าใช้ บางคนไม่ใส่สีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆคนอย่างนี้จน หมดแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้ก็ใส่แอลกอฮอล์จนครบ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่ได้เนื้อเจลแบบ สวยๆครับ ฟองอากาศไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวพอเรา เราใส่ในขวดหรือว่าอะไร เดี๋ยวมันจะออกไปเอง หรืออยากให้เร็วหน่อยก็แช่ตู้เย็นครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะทำได้ประมาณกี่ มิลลิลิตร เอาคร่าวๆนะครับ นี่ครับ ทำได้ประมาณร้อยกว่า มิล ร้อยนิดๆ เดี๋ยวผมจะ ใส่นะครับ ใส่ใน เกือบเป๊ะ น่าจะเป๊ะพอดี เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ หัวปั๊มด้วย นั่นแหละครับ จริงๆ อันนี้ก็ ใส่ทำไว้อยู่แล้วนะ แต่เทออกมาให้ลูกค้าดู เห็นไหมครับ เจลสวย เดี๋ยวพอฟองอากาศออกไปก็จะใส่ปิ๊งครับ แล้วเดี๋ยวลองดูนี่ อันนี้น้ำไม่กี่ลัง นี่ครับ จริงๆ HEC ตัวเนี้ยผมชอบอย่างนะ พอ จังหวะเวลาระเหยเนี่ย มันจะไม่ คือมันจะให้ความชุ่มชื้นหน่อยๆครับ คือไม่ให้ความรู้สึกเหมือนกับระเหยแล้วแห้งไปทีเดียว เนี่ย พอปุ๊บแล้วก็จะแห้งไป นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะได้เจลที่ ค่อนข้างจะสวยนะ เดี๋ยวพอฟองอากาศหมดแล้วก็จะ กลายเป็นใสๆเลยครับ นั่นแหละครับ เป็นเนื้อเจล ขอบพระคุณมากครับ เพราะว่า ถาม กันเข้ามาแล้วพอพิมพ์แล้วจะไม่เห็นภาพ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ